รีวิวเสื้อชั้นในนะคะ 1004 หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นทรงเสื้อชั้นในแบบนี้นะ มีโครงนะ เป็นแบบมีโครงหน้าเต้าเล็กนะคะ รุ่นนี้เริ่มที่คัพ A นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูทรงฟองน้ำลูกค้าเห็นปะคะ เป็นแบบเสื้อชั้นในมีโครงนะ ฟองน้ำรุ่นนี้ไม่เยอะนะ เดี๋ยวให้ดูฟองน้ำชัดๆนะคะ ตัวนี้ฟองน้ำรุ่นนี้ประมาณนี้ ประมาณ1เซนน่ะด้านบน จะเป็นฟองน้ำแค่พอประมาณด้านบนนะคะ แถบด้านข้างนะคะ จะเป็นแถบแบบนี้นะ แถบเย็บยางระบายลูกไม้เนาะ เดี๋ยวให้ดูลูกไม้แบบนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบลูกไม้ประมาณนี้นะ แล้วตัวตะขอจะเป็นแบบนี้2ตะขอในไซส์เล็ก3ตะขอในไซส์ใหญ่นะคะ ตัวสายรุ่นนี้นะ จะเป็นแบบนี้ถอดสายไม่ได้นะ ตัวสายถอดไม่ได้ค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลย รุ่นนี้ทรงสวยสีสวยนะอ่ะ เนี่ย ฟองน้ำไม่ได้เยอะนะลูกค้าจ๋าถ้าดูดีๆนะรุ่นเนี้ย ทรงสวยนะ ราคาป้ายนะคะอยู่ที่690เนาะที่ร้านขายตัวละ199 บาทเท่านั้น มี2เฉดสีให้เลือกนะคะ ลูกค้าจ๋า จะมีสีดำแล้วก็สีเนื้อนะคะ ตัวนี้นะ ทรงสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยเป็นแบบมีโครงแบบเนี้ยทรงสวยนะ ระบายลูกไม้เนาะ น่ารักปะ